นะครับคุณผู้ชมดูครับน้ำจะเป็นฟองเป็นฟูออกเลยครับ ใช้รดพืชผักได้นะครับ ใช้รดดอกไม้ก็ได้ สวัสดีครับเพื่อนๆเกษตรกร และคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน วันนี้พ่อเพลินจะพามาทำ หัวพ่นสปริงเกอร์น้ำนะครับผม หัวพ่นสปริงเกอร์น้ำนี่ก็คือ เราจะใช้ไปรดผักหรือว่ารด ต้นไม้ก็ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาเตรียมอุปกรณ์ของเราก่อนนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีท่อ พี วี ซี นะครับ ยาวประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ อันนี้จะเป็นข้อต่อครับ ข้อต่อเข้ากับสายยางแล้วก็ข้องอครับ ก็จะมีขวดน้ำครับ มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตัดครับตัดตรง คอขวดเลยนะครับ เนี่ยครับเมื่อขาดแล้วจะได้เป็นอย่างนี้เลยครับ เราเอาไปสวมกับท่อ พี วี ซี นะครับ เมื่อสวมแล้วจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อได้เป็นอย่างนี้แล้ว เราก็มาตัด อีกขวดนะครับ อันนี้แบ่งครึ่งเลยนะครับ แบ่งครึ่งเลย เราใช้แค่นี้ครับ ใช้แค่อันเดียวครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เจาะรูครับ เจาะรูตรงฝาขวดนะครับ ใช้ไขควงหรือว่าสว่านก็ได้นะครับ เจาะรู ตะปูเกลียวครับ มันจะมายึดติดกับตัวนี้นะครับ ตัวน็อตเนี่ยเราสามารถ ปรับระดับได้นะครับ เวลาให้น้ำพุ่งครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นะครับ คุณผู้ชมดูครับ น้ำจะเป็นฟองเป็นฟูออกมาเลยครับ ใช้รดพืชผักได้นะครับ ใช้รดดอกไม้ก็ได้ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ